ผีมดคือแม่มดหรือหมอผีกันนะ จริงๆแล้วผีมดนะครับก็คือผีบรรพบุรุษของชาวล้านนาหรือว่าชาวเหนือนั่นเองนะครับโดยคำว่ามดเนี่ยมาจากคำว่ามดลูกนะนั่นหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนับถือบรรพสตรีนะครับไม่ใช่บรรพบุรุษก็คือจะนับจากฝ่ายแม่ เช่นในปัจจุบันเนี้ยเราจะถือนามสกุลตามคุณพ่อใช่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะนับว่าเฮ้ยเธอเป็นลูกแม่คนนี้เป็นลูกยายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นับว่าเธอเป็นลูกพ่อคนนี้ปู่คนนั้นนั่นเอง ดังนั้นในทุกๆปีนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับช่วงก่อนเข้าพรรษานั่นเองชาวล้านนาเนี่ยก็จะมีการไหว้ผีบรรพสตรี โดยจะมีการทำซุ้มหรือว่าทำเต็นท์นะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาคล้องเอาไว้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการคลอดบุตร แล้วคนในครอบครัวเนี่ยก็จะนำของเซ่นไหว้นะครับมาไหว้จากนั้นก็จะมีการบรรเลงเพลงฟ้อนรำกันแล้วก็ทำการเชิญวิญญาณผีบรรพสตรีเนี่ยเข้ามาเข้าร่างลูกหลานนะครับโดยเขาจะจำลองเหตุการณ์เหมือนคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือโหนผ้าแล้วก็พอผีเข้าแล้วเนี่ยเขาก็จะมาร่ายรำจะมาทำการสังเวยเครื่องเซ่นบางครอบครัวเป็นนักรบก็จะแบบถือดาบมาฟันดาบนะครับบางครอบครัวเลี้ยงสัตว์ก็จะแบบทำเป็นเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแซมมองว่ามันเป็นกุศโลบายทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้จักรากเหง้าของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากใครแล้วก็บรรพสตรีเนี่ยก่อนหน้านี้เขาประกอบอาชีพอะไรกันมานะครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้ซึ้งถึงบุญคุณของแม่โดยไฮไลท์ของการไหว้นะครับเมื่อมีการเข้าเจ้าเข้าทรงกันแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการถามคล้ายๆกับดูดวงว่าเฮ้ยฉันจะลงทุนแบบนี้ดีไหมลูกคนนี้จะเรียนอะไรดีคล้ายๆกับการดูดวงผ่านการเข้าทรงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลัทธิศาสนาดั้งเดิมของมนุษย์เราตั้งแต่ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เข้ามาแล้วชาวบ้านแต่ก่อนเขาก็นับถือศาสนาผีกันอะไรแบบนี้ครับบางบ้านก็เชื่อว่าถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรผีบรรพสตรีเนี่ยเขาก็ช่วยรักษาได้ คล้ายๆกับ ผีฟ้าของชาวอีสานพอช่วงเย็นๆก่อนผีจะออกจากร่างไปนะครับเขาก็มีการให้โชคให้พรให้หวยกันนิดนึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องทำทุกปีผีมดนะครับถ้าทางชาวล้านนาที่มีเชื้อสายมอญหรือว่าเชื้อสายพม่าอพยพมาเนี่ยก็จะเรียกว่าผีเม็งนะครับการเข้าทรงผีมดผีเม็งเนี่ยไม่ได้มีทุกบ้านนะครับจะมีเฉพาะบ้านที่มีความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณเท่านั้น